สวัสดีครับ น้าๆ คนมักหาอยากหากินทุกคน มื้อนี้บ่าวอีสานกะสิพาเอาตอกมาเทสนะครับ มาเทสให้เบิ่งว่าตอกขึ้นรานะครับ เสียงมันสิเป็นจั่งใดนะ เสียงมันสิโอเคบ่นะ ก็มาฟังเสียงกันเบิ่งนะครับ แล้วหาน้าๆ หลายๆ คนเฮ็ดว่าตอกขึ้นรานะครับ เดี๋ยวมันสิเข้าบ่เข้านะครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันนะครับ แต่ว่าอยู่แถวนี้นะ มีแต่หนูท้องขาว ผมก็พยายามหาหมายหนูพุกอยู่ แต่ว่ามันหาบ่ได้นะครับ ก็เลยสิไปซุ่มสี่ซุ่มห้าไปเลยครับผม กันนี่ละ ตอกขึ้นรานะครับผม น้าๆ เพิ่นส่งกลับคืนมา เพิ่นว่าที่แรกว่าปลายตอกมันแตกก็โอเค บัดมาเปิดปุ๊บนี่นะครับ คือจั่งกูบ่ได้ย้อมสีดำไปให้เพิ่นนะ ว่าซั่นดอก จ่มให้เจ้าของนะครับ บัดได้แท้เพิ่นว่าเอาไปสั่นแล้วบ่ได้เอาไปตากนะครับ นี่ก็คือข้อเสียของมันนะ ก็เฮาบ่ได้ตากแดด หลังจากที่เฮาสั่นแล้วนะ ก็สิประมาณนี้ล่ะ เอา เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับว่าตอกขึ้นราแล้วมันสิเข้าบ่นะ มาตอบโจทย์กันเลยนะ ตอกนักรบฝากไว้นำครับผม ไปเบิ่งกัน อันนี้ก็ให้แฟนมาเบิ่งนำนะครับ ให้เมียมาเบิ่งนำนะครับ ก็เบิ่งเอาครับผม การสั่นนะครับ ว่าผู้หญิงก็สั่นได้นะครับ ก็ง่ายปานใดก็เบิ่งเอาครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาหาออกสั่นตอกแล้วมาเทสตอกให้เพิ่น โอเคครับผม จั่งไปติดตามกันครับ ไป ก็พามาหาย่างเลาะเบิ่งหมายนะครับ มื้อนี้ก็มากับเมียสองคนนะครับ พามาหาอยากหากิน ก็จั่งไปเบิ่งครับผม เดี๋ยวหม่องนี้ผมก็บ่เคยมาจักเทื่อดอก ก็สิซุ่มไปหาเบิ่งคือกันล่ะครับผม บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง เอาไปเบิ่งบรรยากาศกันครับผม พื้นที่ประมาณ 1,000 ไร่แหละครับผม แต่ว่าแปนแปนนะ เดี๋ยวสิลองหาซุ่มหาเบิ่ง ไปครับ จั่งไปถ่าเบิ่งกันครับ ไป จัดมาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานครับผม แล่นข้ามคลองมาเลยเบิ่งนะครับ ตอกแบบขึ้นราเลยล่ะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับนะ สั่นบ่ถึง 2 นาทีครับผม ได้ยินแต่ขวกขวกข้ามคลองมาเลยครับผม หนูท้องขาวแต่ว่าก็ใส่งามอยู่ โอเคครับผม ฝากไว้นำ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งต่อว่ามันสิมีอีกบ่ครับผม ตัวนี้แล่นข้ามคลองมาเลย คลองบักใหญ่หนึ่งนะครับผม ไปไปไป แต้มแรกครับผม มาอีกแล้วพี่น้อง บักกี้ อุ้ย ขนแดงเลยครับผม ปูหนูพี่น้อง กับตอกขึ้นรานี่แหละเพิ่นส่งกลับมาครับผม เสียงแบบนี้ผมบอกเลยว่าบ่พลาดนะครับผม อุ้ย คานโคุยโคุยมา ปื๊ดโถ ผมว่ามันสิบ่มีหนูใหญ่ปานนี้นะครับ เอามันหมานครับผม ยังบ่ทันได้มีเจ้าของ ไปกันต่อครับผม พี่น้องก็เทสมาเรียบร้อยแล้วนะ บักด่างเฮ็ดเส้นพี่น้องเอ้ย สามแต้ม หนูท้องขาวสอง บักใหญ่หนึ่งครับผม บ่คิดว่ามันสิมีหนูพุกอยู่แถวนี้นะ บ่คิดว่าสิมีเลย เพราะว่าสั่นน่ะมีแต่หนูท้องขาวน้อยๆ มา ความแต่สิกัดหัวตอกพี่น้อง โอ้ย มาจั่งใดบุ ผมเห็นหัว ที่แรกผมเห็นหัวมันหัวน้อยๆ ผมว่าสิบ่ยิง ว่าสิจกโทรศัพท์ออกมาถ่ายว่าซั่น เขาก็มันอวยข้างมาแล้ว <laughs> เก็บโทรศัพท์ก็สิบ่ทันพี่น้อง ซัดเข้าไปบ่ได้ฮ้องเลย กับมีอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ผมสั่นมา ไอ้แล่นข้ามคลองขวกขวกขวกมา ผมสาดไฟเบิ่ง ป๊าด พี่น้อง ยาวอาดลาดอยู่ ใหญ่กว่าตัวนี้อีกนะครับผม เป็นตาเสียดายครับ มาฮอดใกล้ๆ แล้วกำลังสิเล็งนะ มันไอ้เกาะง่าไม้อยู่จั่งซี้นะครับ เกาะง่าไม้อยู่นิดเดียวแล้วมันโยกเยกโยกเยก มันกำลังสิเล็ง มันก็กระโดดลงไปไหม อุ้ยว่ะ เสียดายนะครับ ก็เดี๋ยวสิมาแก้มืออยู่ดอก ตัวนั้นตัวใหญ่แฮง มีโลแท้ตัวนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เอาเรื่องครับผม เดี๋ยวนะครับ ผู้ใดว่าตอกขึ้นราแล้วเสียงมันเพี้ยน หรือว่ามันหนูบ่เข้านะครับ ก็เทสให้เบิ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งดอก เพราะว่าหนึ่งมันผิดกฎ ตั้งแต่ไอ้เห็นเลือดนี่ก็ยังผิดนะครับ คันยิงนะอาจจะถืกแบนช่องได้นะครับ ก็เลยบ่ได้อัดดอกนะครับ ลูกผู้ชายคุยกันก็เบิ่งเอาครับผม ตอกคู่เดียวเลยครับวันนี้ เอาเรื่องพี่น้อง อู้ คันแม่นแถวใดมีหนูพุกนะครับนะ บอกเลยว่าสนุกนะครับ สนุกเลยนะครับ แฮงไม้แห้งมันแฮงเสียงแสบๆนะครับ เสียงใสๆพี่น้องนะ อุ้ย เข้าสุดทุกตัวครับผม เอาเรื่องครับผม บักด่างมื้อนี้ ฝากไว้นำครับผม สุดยอด สุดยอด ไป <laughs> คุ้มแล้วครับ หมานแล้วมื้อนี้ ไปไปไป มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ